สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้กลางสัปดาห์แล้วนะคะ พุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันพุธทั้งทีกินไปทั่วเขาก็มีสถานที่ใหม่ตอนใหม่ๆ ให้พวกเราได้ไปมั่วบ้านงานกันค่ะ ที่ไหนมาช่วยกันเดาดีกว่า อุ้ย
อืม
ไปเมืองจีนเหรอ
มันมีความเป็นจีนๆนิดนึงนะ
เออค่ะ
โอ้ อุ้ยรอยเรือสำเภาไม่น่าจะเป็นจีนไหม
บ้านเรานี่แหละ
น่าจะเป็นบ้านเรานี่แหละคุณผู้ชม
เอาเลย
อืม
เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรือเนี่ยพี่กิงว่าน่าจะติดทะเล ถ้าติดทะเลเอ๊ะแต่ว่าอันนี้ก็ดูไม่เหมือนทะเลเหมือนแม่น้ำเอาสับไก่กันไปอีกโอ้กินอะไรกันข้าวต้มมีเครื่องในด้วยโอ้โหพี่ภูกินฉ่ำเลยนะ
อืม
ซีซั่นนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาจะพาไปมั่วบ้านงานกันที่คนไทยเชื้อสายจีนไหหลำที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมวังส้มซ่าพิษณุโลก
ครับ อื
โอ้
ม
ประเพณีลอยเรือสำเภานะคะสืบทอดกันมากว่า200 ปีแล้วคุณผู้ชมใช้ทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์รวมไปถึงศรัทธาอันเต็มเปี่ยมด้วยส่วนกรรมวิธีในการทำไก่ไหว้เลี้ยงดูแลกันกว่า40
อืม
วันนะส่วนข้าวต้มประจำประเพณีเขาเรียกว่าข้าวต้มกง
อืม
จะต่างจากที่อื่นยังไงวันนี้ 6 โมงเย็นรอติดตามได้เลยค่ะ
ไปกันต่อนะคะในเรื่องของแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้พี่ๆทหารยังคงตรึงกำลังดูแลแนวเขตกันอย่างเต็มที่เลยแล้วเมื่อวานนี้ค่ะพี่กันจอมพลังค่ะได้มีการเห็นว่าเส้นทางในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างยากลำบาก
อืม ครับ
พี่กันจอมพลังก็เลยนำทีมนำรถ ATV 8 คันบุกเข้าไปนำไปมอบให้กับพี่ทหารค่ะ
เดี๋ยวพักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องใหญ่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีอดีตผู้ประกาศข่าวสาวนะคะตอนนี้เธอเปิดหน้าชนออกมาเลยว่าครั้งหนึ่งตัวเธอนั้นโดนสวล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
อื้อฮือ
กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขจับมือบริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ลงนามบันทึกข้อตกลง และความร่วมมือในโครงการไลออนกรมอนามัย เด็กไทยฟันดี พร้อมเริ่มต้นใน 13 จังหวัดนำร่อง ตอกย้ำเจตนารมณ์ร่วมกันในการยกระดับสุขภาพช่องปากของเด็ก และประชาชนไทย สู่เป้าหมาย เด็กไทยฟันดีไม่มีฟันผุ
เราดีใจเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทำโดดเดี่ยวมา 30 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่กรมอนามัยเข้ามาร่วมกับบริษัทเอกชนเนี่ยเราก็ดีใจมากขึ้นมาอีกทีจากที่ฟันผุมากกว่า 50% เนี่ยควรจะตั้ง set zero ให้ได้ นะครับ
และงานนี้บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ยังได้เปิดตัวโครงการ Lion Smile Express ปี 2 เป็นโครงการที่ไลออนจัดรถทันตกรรมเคลื่อนที่ บริการตรวจฟัน เคลือบฟลูออไรด์อุดฟัน ขูดหินปูน ออกให้บริการตามแหล่งชุมชน ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัย มีสุขภาพช่องปากที่ดี
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go. ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+ ลักกี้นากา นาคาจตุมงคล
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 จากการการันตี 7 ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
จงมาจงมาได้ save ได้คุ้มกับ Mr. DIY Super Sale ดวงคุ้มก็มีกับสินค้าลดสูงสุด 50% ดีลดีก็มาลุ้นทองคำหนัก 5 บาท และรางวัลอื่นๆรวมกว่า 800,000 บาท ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ช็อปดีทั่วไทยที่
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super 10 ด้วยเทคโนโลยี Niaci Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก 10 ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 5 วัน Nivea is for skin
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
ตี 5:50 นาทีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนก็ยังตกเห็ดเยอะอยู่เหมือนกันนะเห็ดล้นตลาดเลยค่ะหลายเห็ดหลายชนิดเอามาทำกับข้าวกันเมื่อวานเอาไปอบลมร้อนแหมมันกรอบอร่อยจริงเชียวแต่ทีนี้เนี่ยเห็ดแปลกๆที่ขึ้นบางครั้งเก็บกินไม่ทันก็โตเบ้อเร่อเท่อเลยคุณผู้ชมเคยเห็นเห็ดชนิดนี้ไหมคะ
อืม อืม โอ้โฮ
โห
ใหญ่จริง
ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย กำลังจะถามอยู่ว่าเหมือนเป็น
หนักเลยนะคนแบบเนี้ย
เออดูมันซิ่งผ่านวงจรปิดจุดเนี้ยคุณดูสิเห็นไหมหมูเต็มคันรถเลย
คนเขาทำมาหากินดีๆก็มาหลอกมาโกงกันได้นะคะ
ค่ะ
อืม
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเห็นกระบะขับไปโอ้ยนี่คนละเรื่องกับเหตุการณ์นี้แต่เป็นกระบะเหมือนกันคุณผู้ชมรถคันนี้ได้ไปแต่ว่าไม่ได้ด้วยวิธีการสุจริตเหมือนกันได้จากการหลอกให้เขารักค่ะ
มือไวจริงๆเลย
อืม
อาจากมือถูมาดูบทเรียนมือฉกกันหน่อยนะคะเพราะว่ามีหนุ่มคนนึงถ้าหากว่าใครเนี่ยที่มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยต้องมาดูข่าวนี้เพราะว่าความลับไม่มีในโลกค่ะหนุ่มคนนี้เป็นมือฉกฉกมาบ่อยฉกหลายครั้งแต่สุดท้ายมาโป๊ะแตกเพราะเป้าตุงค่ะ จังหวะนี้ดูจากกล้องวงจรปิดค่ะหนุ่มเสื้อเทาทำทีเดินมาจ่ายตังค์วางเครื่องดื่มชูกำลัง1 ขวดก็ดู
เตรียมจะออกหมายจับในข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยเอาจริงว่าก็เห็นหน้าค่าตาชัดเจนอยู่นะ
อืม
ค่ะหลักฐานก็ชัดเจนกล้องวงจรปิดก็มีช้ำซ้ำสองเลยถูกหลอกให้รักและยังเสียทรัพย์อีกต่างหาก
อืม
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะช้ำใจเหมือนกันช้ำใจคนที่รักน้องหมาน้องแมวนะ
อืม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเพราะว่ามีน้องหมาตัวหนึ่งวิ่งดุกดุกดุกหนีไปซุกอยู่ใต้แคร่ค่ะแล้วบริเวณลำคอเขาเนี่ยมีลูกดอกปักคาอยู่ เนี่ยนอนหงอยเลย
อันนี้คือทางฝั่งจากปากของเธอที่เป็นผู้เสียหายและเตรียมที่จะเข้าร้องเรียนค่ะ
อืม
มาฟังความอีกฝั่งหนึ่งค่ะด้านสวที่ถูกกล่าวหานะคะล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการงัดหลักฐานเด็ดออกมาตอบโต้กลับคุณขวัญค่ะบอกว่าเอาให้ลองดูกล้องวงจรปิดดูว่าที่เห็นอยู่นี้คือการสมยอมหรือว่าคือการขืนใจกันแน่โดยหลักฐานนี้ค่ะเป็นกล้องวงจรปิดที่ได้มีการจับภาพไว้ได้ตรงลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าจังหวะนี้นะคะคุณขวัญเนี่ย เขาเดิน
@SKU99 รีบเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าการดูแลดวงตาเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ
ใช่ครับ
ทุกคนดูแลได้ง่ายๆค่ะ 1 แคปซูลก่อนนอนย้ำโปรอีกทีค่ะ ซื้อ 1 แถม 4 999 บาทเบอร์นี้ค่ะ 021131117 021131117 หรือ Line @SKU99 ค่ะ
ส่วนเรื่องเมายาแล้วคลั่งเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะเรื่องที่เราได้บอกกันเอาไว้ว่ามีผู้ประกาศข่าวสาวจากช่องหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเธอเปิดหน้าออกมาเลยว่าเธออยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมคืนให้กับตัวเธอเองหลังจากที่โดนสวคนหนึ่งล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
อืม